กลับมาเจาะประเด็นกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับช่วงที่2นะครับยังอยู่ในหัวข้อสุขใจปลอดภัยวันสงกรานต์นะครับสำนักการจราจรและขนส่งนะครับมีมาตรการในการดูแลพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครในวันสงกรานต์อย่างไรไปพูดคุยกันต่อนะครับท่านผู้อำนวยการครับเบรกที่แล้วเราได้เกริ่นไปจุดที่จะเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนเห็นบอกมีประมาณ6จุด มีอะไรบ้างจุดไหนบ้างครับ
ครับผมก็จุดที่เรา จะตั้งศูนย์อำนวยการที่จะช่วยดูแลพี่น้องประชาชนในการเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ เราก็จะไปตั้งศูนย์เนี่ยใน 6 จุดด้วยกันก็คือจุดที่อยู่ในเขตชานเมืองในการเดินทางออกนอกเมืองของพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
จุดแรกก็อยู่ที่สำนักเขตหนองแขมนะครับ อยู่ตรงจุดบริการถนนเพชรเกษมนะครับ บริเวณฟุตบาทหน้าปั๊ม PT ฝั่งขาออกถนนเพชรเกษมนะครับ
ครับ
จุดที่ 2 เขตทวีวัฒนานะครับ ก็จะตั้งจุดบริการ อยู่บนถนนบรมราชชนนีนะครับ บริเวณปั๊มน้ำมันคาเทค แยกฉิมพีฝั่งขาออก
ครับ ครับ
บนถนนบรมราชชนนีนะครับ
ครับ
จุดที่ 3 อยู่ที่เขตบางขุนเทียนนะครับ ก็จะตั้งจุดบริการอยู่บนถนนพระราม2นะครับ บริเวณปั๊มน้ำมันเชลฝั่งขาออกถนนพระราม
ครับ
2 จุดที่ 4 นะครับที่ สำนักเขตบางนานะครับ ก็ตั้งจุดบริการบนถนนบางนานะครับ ใกล้SB Furniture นะครับ ฝั่งขาออกถนนบางนา จุดที่ 5 นะครับ เขตดอนเมืองฝั่งเหนือนะครับก็จะตั้งจุดบริการอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ
ครับ
บริเวณคลังน้ำมันฝั่งขาออกถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ
ครับ
และจุดสุดท้ายนะครับฝั่งตะวันออกก็คือที่เขตหนองจอกนะครับ เราก็จะตั้งจุดบริการอยู่บนถนนสุวินทวงศ์นะครับบริเวณสะพาน
ครับ
ข้ามสนามฟุตซอลนะครับ สุวินทวงศ์นะครับ ผมก็
ครับ
6 จุดด้วยกันนะครับ
ทั้ง6จุดนี้ทำอะไรบ้างนะครับ
ครับก็จะมีการสนธิกำลังนะครับ ก็คือ 1 ก็คือเจ้าที่เทศกิจนะครับ อยู่ประจำจุด
ครับ
แล้วก็มีเจ้าที่ตำรวจและเพื่ออำนวยความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะครับ ในเรื่องการบริการน้ำดื่มนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่ายาหอมยาดม
ครับ
ยาหมองนะครับ เพื่อให้คนขับรถนะครับโอเค วิงเวียนก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับ ผ้าเย็นก็มีให้ที่จุดบริการทั้ง 6 จุดนี้นะครับ
ครับก็เรียกได้ว่าเตรียมไว้บริการพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับไปดูในเรื่องของมาตรการในการอำนวยการ ที่อำนวยการในช่วงเทศกาลสงกรานต์บ้างตรงนี้ทางสำนักจราจรขนส่งมีการเตรียมอะไรไว้บ้างนะครับ
ครับผมในเรื่องของมาตรการในการ จัดระเบียบจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของสำนักการจราจรและขนส่งเองนะครับก็ได้เตรียมไว้
ครับ
4 มาตรการนะครับ มาตรการแรกก็คือด้าน อำนวยการเนี่ยเราก็ได้จัดตั้งศูนย์ประสานการปฏิบัติงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ
ครับ
ก็เราก็ได้จัดตั้งขึ้นมาจริงๆ อันนี้ก็ทำทุกปีนะครับก็มีสำนักงานอยู่ที่สำนักงานวิศวกรรมจราจรสำหรับเบอร์โทรก็เบอร์โทรที่เคยให้ไว้นะครับ 023541234 นะครับผมตลอด
ครับ ครับ
24 ชั่วโมง ก็สามารถ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็โทรเข้ามาได้ ไม่ว่าจะเป็นสอบถามเส้นทาง
ครับ อืม
ในการเดินทางเส้นทางลัดอะไรต่างๆ ก็
โทรมาได้เลย
สามารถโทรมาได้นะครับผมมาตรการที่ 2 ก็ทางด้านวิศวกรรมจราจรแน่นอนครับ เราก็ได้มีการตรวจสอบทำความสะอาด แก้ไขจัดซ่อมเครื่องหมายการจราจรต่างๆ ป้ายเครื่องหมายการจราจร อุปกรณ์สัญญาณไฟจราจรบนถนนสายหลัก ให้ ทางผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยสามารถเดินทางออกไปภูมิลำเนาเนี่ยได้อย่างปลอดภัยเห็นอุปกรณ์จราจรได้อย่างชัดเจน
ครับ
ก็ได้มีการทำความสะอาดล้างให้มันอยู่ในสภาพ
ครับ
ที่ใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของการตรวจสอบกล้องโทรทัศน์วงจรปิดก็อย่างที่ได้กล่าวมาในเบรกแรกนะครับ
ครับ
ก็ตรวจสอบพร้อมใช้งานอยู่ในสภาพดีนะครับ
ครับ
ในเรื่องของป้ายเตือนระวังอุบัติเหตุบริเวณจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับ เราในช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยเราก็ได้มีการติดตั้งป้ายนะครับผม แล้วก็ประสาน ผู้รับจ้างในการตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับในเรื่องของผู้ใช้บริการในเรื่องของรถไฟฟ้า
ครับ
BTS ในเรื่องของผู้ใช้รถ BRT นะครับ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัย ด้วยนะครับ ในเรื่องของจุดเสี่ยง อย่างเช่นจุดใหญ่ๆ เช่นอนุสาวรีย์เนี่ยเราก็ได้เพิ่มมาตรการในเรื่องของความปลอดภัยในการดูแลในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับผม
ครับ ป้ายต่างๆที่บอกไปนี่ก็คือ ส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแล
อันนี้เราในเรื่องป้ายต่างๆเนี่ยเราก็ได้มีการ ส่งเจ้าหน้าที่ในเรื่องผู้รับจ้างเราเนี่ยไปล้างทำความสะอาดนะครับ
ครับ อืม
ให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนในช่วงของการเดินทาง
ครับ
กับภูมิลำเนาใน ถนนสายหลักที่ออกนอกเมืองในทุกเส้นทางนะครับเราก็ล้างทำความสะอาดรวมทั้ง
ครับ ครับ
อุปกรณ์สัญญาณไฟจราจร ก็ได้มีการล้างทำความสะอาดเห็นได้ชัดนะครับในช่วงเทศกาลไฟส่องสว่างนี่ชัดเจน
ครับ ครับก็คือพร้อมไปหมดแล้ว
ครับ ครับผม
นอกจากนี้แล้วยังมีอะไรอีกไหมครับ
ก็มีมาตรการในเรื่องของการรณรงค์วินัยจราจรนะครับ ก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่ยวดยานพาหนะ
ครับ
และวินัยจราจรผ่านทางอินเทอร์เน็ต และป้ายจราจรอัจฉริยะของกทมนะครับ ก็โอเคแล้วครับมีอยู่ 40 ป้ายทั่วกรุงเทพ อันนี้เราก็รณรงค์ผ่านสื่อต่างๆ
ครับ
ทุกช่องทางของกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
สำหรับผู้บริหาร สำนักการจราจรเองเนี่ยก็ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายรณรงค์ลดอุบัติเหตุนะครับโดยจัดเจ้าหน้าที่ร่วมแจกคู่มือแผ่นพับนะครับแล้วก็เอกสารรณรงค์วินัยจราจรนะครับบริเวณชุมชนและด่านเก็บเงินของทางด่วนนะครับแล้วก็ร่วมกับมูลนิธิเมาไม่ขับนะครับออกประชาสัมพันธ์รณรงค์ในเรื่องความปลอดภัยในการขับขี่ยวดยานพาหนะและก็วินัยจราจร
ครับ ครับ
แล้วก็อีกมาตรการหนึ่งมาตรการสุดท้ายนะครับมาตรการแก้เหตุฉุกเฉินนะครับแน่นอนเราก็ได้มีการจัดหน่วยซ่อมเคลื่อนที่เร็วจำนวน4ชุดนะครับเพื่อซ่อมบำรุงเครื่องหมายจราจรและสัญญาณไฟจราจร
ครับ
24 ชั่วโมง
ครับ
ตลอดในช่วงสงกรานต์ในช่วงวันหยุดที่เราได้กลับไปภูมิลำเนาไปพักผ่อนกันนะครับก็เจ้าที่เราก็มีปฏิบัติงาน4ชุดตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงนะครับรวมทั้งในเรื่องของตรวจสอบระบบกล้อง
ครับ
CCTV นะครับของกรุงเทพมหานครก็จัดเจ้าหน้าที่ และหน่วยซ่อมบำรุงตลอด 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ครับผม
ก็คือเป็นการเตรียมพร้อมเอาไว้หมดทุกอย่าง
ครับผม
ในด้านการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งหมดนะครับ
ครับผม
ในมาตรการของความปลอดภัย
ครับผม
เพิ่มเติมมีอะไร
ครับในเรื่องของมาตรการความปลอดภัยและการป้องกัน ปัญหาต่างๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ
ครับ
หน่วยเคลื่อนที่เร็ว4ชุดแน่นอนอันนี้ได้กล่าวไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับคือถ้าสามารถโทรมาถ้าเกิดไม่รู้เบอร์โทรโทรมาหาเราเราก็จะประสานหน่วยงานอื่นๆของ
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้ไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดเกิดเหตุเราถ้าเกิดโทรมาหาเราเราก็จะประสานหน่วยแพทย์ของเราให้ดูแลอันนี้เราประสานให้ครับ
ครับก็คือในเบอร์เดิม 02 354 1234
ครับ ครับผม
โทรมาได้เลยนะครับหน่วยงานที่มีส่วนร่วมต่างๆที่ร่วมกับสำนักการจราจรและขนส่ง
ครับผมครับ ครับผม
มีหน่วยงานไหนบ้างนะครับ
ครับก็ในเรื่องของหน่วยงานของเทพมหานครเองนะครับ ไม่ใช่เฉพาะสำนักการจราจรและขนส่งเพียงหน่วยงานเดียวนะครับก็ยังมีหน่วยงานต่างๆที่ร่วมมือในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของการป้องกันและก็อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในการกลับภูมิลำเนาก็มีสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ
ครับ ครับ
ตรงสำนักนี้ก็ได้จะจัดเจ้าหน้าที่และอปพรนะครับพร้อมรถตู้กู้ภัยประจำจุดเสี่ยง บริเวณสี่แยกสำคัญและเตรียมความพร้อม ด้านเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ประจำที่ติดตั้งนะครับเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุทางถนนและสาธารณภัยที่เกิดขึ้นครับผมอันนี้ป้องกันภัยต่อไปนะครับสำนักการโยธาเองสำนักการโยธาเองของเทพมหานครก็ได้มีการตรวจสอบ
ครับ
จุดที่มีการก่อสร้างนะครับพร้อมประสานผู้รับจ้างให้จัด
ครับ
เครื่องป้องกันอันตรายและไฟส่องสว่างให้ชัดเจนนะครับทั้งกลางวันและก็กลางคืนพร้อมคืนผิวจราจรให้กับพี่น้องในช่วงการเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็จุดที่มีการก่อสร้างเราก็จะคืนผิวซะก็หยุดชั่วคราวเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางนะครับจัดหน่วยซ่อม
ครับ
หน่วยซ่อมเร็วนะครับตรวจสอบเส้นทางเดินรถอันนี้ก็มีเหมือนกับของสำนักการจราจรแต่ว่าสำนักการโยธาก็ในเรื่องของถนนต่างๆหนทางต่างๆถ้ามันเกิดความเสียหายเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาก็มีของเขาเหมือนกันนะครับ
ครับ
สำนักการแพทย์เองก็ จัดเตรียมชุดปฏิบัติการฉุกเฉินนะครับเตรียมอุปกรณ์เวชภัณฑ์ทางการแพทย์เตรียมความพร้อมโรงพยาบาลเพื่อรองรับผู้บาดเจ็บ
ครับ
และ นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วอันนี้
ครับ
สำนักการแพทย์สำนักอนามัยก็เช่นเดียวกันนะครับเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉินโดยเตรียมจัดเจ้าหน้าที่ และอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ เวชกรรมทางการแพทย์ต่างๆประจำหน่วยฉุกเฉินพร้อมทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่เพื่อรองรับสถานการณ์นะครับผม
ครับ
สำนักเทศกิจเองก็เป็นหน่วยงานหลักนะครับศูนย์อมรินทร์ของเทศกิจเองก็ได้จัดเจ้าที่เทศกิจสนับสนุน ร่วมกับเจ้าพนักงานจราจรนะครับเพื่ออำนวยความ สะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในด้านการจราจรในการเดินทางนะครับ แล้วก็สำนักงานเขตต่างๆก็จัดตั้งศูนย์เพื่อป้องกันและลดปัญหาอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ทุกเขตนะครับก็ได้มีการจัดเตรียมศูนย์
50 เขตก็มีการดำเนินการจัดเตรียมศูนย์แบบนี้หมดเลย
ใช่ครับผมครับก็แต่ละเขตก็ได้มีการจัดเตรียมกำลังของเขตนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องนะครับคือถ้าไม่รู้ไปไหนไม่ถูกก็โอเคเขตก็สามารถที่จะติดต่อได้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เช่นเดียวกัน
ครับ เขต ครับก็เรียกได้ว่ามีเจ้าหน้าที่คอยให้ความสะดวกกับพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว
ครับผมแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีอีกครับก็ในเรื่องของกองโรงงานช่างกลนะครับก็
นะครับ
หากเกิดการเดินทางหากเกิดรถเสียอะไรเนี่ย
ครับ
เราก็ได้ ส่งช่างของกองโรงงานช่างกลเนี่ยก็ไปตรวจสอบสภาพรถในเบื้องต้นนะครับว่าโอเครถเป็นไรไหมเครื่องดับแบตเตอรี่หมดอะไรพวกนี้เราก็จะมีช่างของกองโรงงานช่างกลของกรุงเทพมหานครเองเนี่ยก็ประจำจุดเช่นเดียวกันช่วยในการปฏิบัติงานนะครับ
ครับ ครับ นี่คือสิ่งที่เตรียมไว้แล้วก็สิ่งที่บูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆที่ผ่านมาผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับผม ก็ดีครับก็ จากการที่เราได้กำหนด จุดในเรื่องของการอำนวยความสะดวกความปลอดภัยนะครับพี่น้องประชาชนก็ตอบรับดีนะครับแล้วก็จะเห็นได้จากว่าจำนวน สถิติของการเกิดอุบัติเหตุในเขตกรุงเทพมหานครนะครับก็ลดลงจากปี 49 มาถึงปีปัจจุบันนี้ลดลงถึงครึ่งหนึ่งนะครับก็เราก็คิดว่าในตรงนี้เราก็คงจะรณรงค์กันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง ต่อไปในทุกปีก็จะไม่เฉพาะแต่ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับในช่วงปีใหม่เองในช่วงของเข้าพรรษาออกพรรษาเนี่ยเราก็เตรียมไว้เช่นเดียวกันครับผม
ปีนี้คาดหวังว่า อุบัติเหตุจะ
ครับแน่นอนครับเราลึกๆของเราเนี่ยเราก็ไม่อยากให้มันเกิดแต่ว่าอุบัติเหตุนะครับมัน ไม่ทราบเวลา แล้วก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับเราก็หวังไว้ครับว่าไม่อยากให้เกิดแต่ถ้าเกิดก็จะอยากให้มันเกิดน้อยที่สุดและถ้าเกิดก็ได้มีการจัดหน่วยต่างๆเนี่ยให้
ครับ
สามารถช่วยเหลือได้ทันเวลาทันท่วงทีเพื่อให้เกิดปัญหาน้อยที่สุดสำหรับผู้เดินทางครับผมและก็ประชาชน
ครับก็อย่างที่บอกไปสำนักจราจรและขนส่งแล้วก็หน่วยงานต่างๆบูรณาการทำงานร่วมกันเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนอย่างมากที่สุดนะครับปีนี้กังวลไหมครับว่าจะเกิดปัญหาอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นระหว่างดำเนินการไหมมีสิ่งที่เป็นห่วงไหมครับผม
ตอนนี้นะครับในหน่วยงานต่างๆของเราเนี่ยก็ได้มีความพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมแล้ว
ที่จะปฏิบัติงานนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์จริงๆเรา
ครับ
ก็ได้มีการประชุมหารือกันตลอดนะครับไม่ว่าจะ
ครับ
ทางผู้ใหญ่ของกรุงเทพมหานครเองนะครับก็ได้มีการ เรียกประชุมในเรื่องของการเตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึง
ครับ
ได้ไปประสานงานกับทางภาครัฐเองนะครับทางรัฐบาลเองก็ได้มีการหารือบูรณาการร่วมกันในการดำเนินการช่วงสงกรานต์ก็พร้อมเต็มที่ครับของ
พร้อมเต็มที่
ครับผมโดยเฉพาะสำนักจราจรและขนส่งเองก็
ครับ
standby ครับ24 ชั่วโมงสามารถโทรมาได้
ครับนี่ก็คือเพื่อการดำเนินการเพื่อพี่น้องประชาชนของกรุงเทพมหานครนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราได้พูดคุยกับท่านผู้อำนวยการไปนะครับในเรื่องของหน่วยงานต่างๆนะครับที่จะเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็บูรณาการการทำงานร่วมกันมีหลากหลายหน่วยงานนะครับแล้วก็ทางสำนักการจราจรและขนส่งก็ได้มีการเตรียมประสานงานกับทางสำนักงานเขต 50 เขตทั่วกรุงเทพมหานครนะครับในการที่จะอำนวยความสะดวกด้านการจราจรและด้านต่างๆให้คุณผู้ชมนะครับไม่ว่าคุณผู้ชมที่จะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือว่าจะออกต่างจังหวัด สำนักจราจรบอกว่าพร้อมแล้วนะครับที่จะดำเนินการในทุกเรื่องให้นะครับช่วงนี้พักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจาะประเด็นกันต่อครับ